สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มผลการเสริมน้ำสม,มุนไพรกวาเครือเขาที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของปลานีนวันนี้จะมารายงานความก้าวหน้าครั้งที่4ในรายวิชาโครงการฉัรัันนนนนยงงจเเรรื่่่ออดีีตทาา้ผ ผ่านเรื่องเลวร้ายด้วยกันนึกถึงตอนที่เลี้ยนแล้วเราทะเลาะก,กันฉันยังจำไม่จางโอ้โอเพื่อนเอ้ยไปโยนไหนช่วยส่งข้อความมาที่ได้ไหมมันอาจจะเป็นวันสุดท้ายที่มึงและกูบอกว่าสายคำว่าเพื่อนมันอยู่ในใจไม่ว่าจะดีหรือร้าย สร้างกันมาไม่ว่าจากไกลแค่ไหนก็คิดถึงตลอดก็ยังคิดถึงนาๆ,ๆานาวววนึกถึงตอนที่อยู่ปฐมตอนที่ยังจีบสาวไม่เป็นก็มีเพื่อนมาสอนผม อยู่ด้วยเราสุขใจไม่อยากให้มึงไปไหนตอนที่กูนั่นเงาก็มีมึงข้างกายผ่านร้อมนมาด้วยกันผ่านหนาวมาด้วยกันเสียงหัวเราะล,ลอยยิ้มมันอยู่ในความสรงจำเพลงนี้กูอยากให้มึงได้ฟังถึงมันจะไม่ค่อยดังแต่กูนั่งเขียนสุดกำลัง oh, โอจบปีนี้จะไปต่อไหนโน no. ไปถึงฝันอันที่วาดไวโอ oh. ไม่ได้เจอมันจะขาดใจ ของพวกเราขอจบการน,นำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ